ท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ออกชี้แจงกรณีผู้โดยสารพกปืนพลาสติกขึ้นเครื่องเป็นที่วิจารณ์ว่อนเน็ต หลายภาคส่วนร่วมแสดงความยินดีกับทีม Wheelchair Dance ชนะการแข่งขันจากเวที Thailand Got Talent คว้าเงินรางวัลกว่า สิบ ล้านบาท กองร้อยอาสารักษาดินแดนจัดโครงการธนาคารใบไม้ต้นแบบนำเศษใบไม้ทำปุ๋ยหมัก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับทางทีมข่าวของ LC cable ที วี เราก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ออกชี้แจงต่อสื่อมวลชนกรณีที่มีผู้โดยสารรายหนึ่งนะครับพกปืนพลาสติกขึ้นเครื่องบินนะครับแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียลครับ จากกรณีที่มีผู้โดยสารรายหนึ่งนะครับได้ขึ้นโพสต์บนเว็บชื่อดังแห่งหนึ่งก็มีข้อความว่าเมื่อการท่าให้ผมเอาปืนขึ้นเครื่องโดยมีข้อความระบุว่าเมื่อวานนี้ผมได้ขึ้นเครื่องไฟล์เชียงใหม่กรุงเทพสายการบินหนึ่งนะครับถึงเวลาเช็คอินผมก็สแกนกระเป๋าเข้าไปตามปกติขึ้นเครื่องไปถึงกรุงเทพกำลังจะหยิบมือถือออกจากกระเป๋าเปิดออกมาดูก็ตกใจนะครับว่าปืนนั้นมาอยู่ในกระเป๋าได้อย่างไรนะครับปืนปลอมของรุ่นน้องทหารอากาศที่หยิบมาเล่นกันที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็เป็นข้อความคร่าวๆนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ทางนาวาอากาศโทหลักชัยเฉลยปาดผู้อำนวยการท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้แถลงต่อสื่อมวลชนพร้อมกับพาสื่อมวลชนไปดูระบบการทำงานรักษาความปลอดภัยของทางท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าเป็นไปตามระบบมาตรฐานสากลทุกอย่างและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะครับแต่ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้แล้วจากนั้นก็ได้พาสื่อมวลชนไปดูกระบวนการในการคัดกรองผู้โดยสารตั้งแต่ผู้โดยสารก้าวเท้าเข้ามาสู่อาคารโดยสารนะครับก็จะมีการตรวจจุดแรกได้มีการเอ็กซเรย์กระเป๋าสัมภาระที่ติดตัวทุกชนิดจากนั้นนะครับผู้โดยสารก็จะเตรียมเข้าไปยังห้องรับรองเพื่อเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินก็จะมีพนักงานตรวจอีกครั้งพร้อมกับตรวจบัตรประชาชนและพาสปอร์ตนะครับ ก่อนที่จะมีการสแกนกระเป๋าผู้โดยสารอีกรอบนะครับโดยมีเครื่องสแกนโลหะที่ทันสมัยตามมาตรฐานของการบินพลเรือนของสนามบินทั่วโลกนะครับเมื่อผ่านเครื่องสแกนที่จุดนี้หากตรวจพบโลหะก็จะมีเสียงดังนะครับหากเป็นอาวุธปืนทุกชนิดถึงแม้ว่าจะเป็นปืนที่ทำจากโพลิเมอร์หรือพลาสติกนะครับแต่ลำกล้องนั้นก็ต้องเป็นโลหะเมื่อผ่านเครื่องสแกนก็จะต้องมีเสียงดังทำให้พนักงานนั้นทราบแต่หากไม่พบเสียงนะครับก็จะมีการสุ่มตรวจอีกครั้งซึ่งก็เป็นไปตามระบบการรักษาความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลทุกอย่างกรณีที่มีผู้โดยสารนำภาพไปโพสต์นะครับทางท่าอากาศยานก็กำลังทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่นะครับและเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้กับผู้โดยสารทางท่าอากาศยานก็พาสื่อมวลชนไปดูกระบวนการในการคัดกรองผู้โดยสารทุกคนก่อนขึ้นเครื่องนะครับว่าทางท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่นั้นได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นอยู่แล้วพร้อมกับมีการทดสอบอาวุธปืนสั้นที่เป็นโครงโพลิเมอร์นะครับและลำกล้องเป็นเหล็กมาผ่านเครื่องสแกนโลหะก็พบว่าเครื่องนั้นก็ทำงานมีเสียงเตือนปกตินะครับในกรณีนี้ทางท่าอากาศยานก็จะมีการสืบหาข้อเท็จจริงกันต่อไปครับ
เราคงรู้นะครับว่าวัตถุที่เป็นอันตรายเช่นมีดเช่นปืนอะไรต่างๆเหล่านี้ มันจะกรรไกรอะไรต่างๆเนี้ยที่สามารถจะทำอันตรายให้กับผู้โดยสาร หรือว่านักบินลูกเรืออะไรเนี่ยมันทำด้วยโลหะ ก็เขาได้ก็ดีไซน์ให้มัน detect โลหะนะครับของเราเนี่ย detect โลหะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ มันก็จะไม่ดัง ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นอาวุธจริงนะครับ ถ้าเป็นอาวุธจริงเนี่ยถ้าเป็นปืนจริงนะ ผมบอกเลยว่ายาก ถ้าเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะฮะ แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น ไอสิ่งที่มันทำด้วยพลาสติกนะฮะ มันก็นะอย่างที่เราเห็นสมรรถนะอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ มันจะ detect เฉพาะที่เป็น โลหะเท่านั้น
หลากหลายภาคส่วนนะครับก็เข้าร่วมแสดงความยินดีกับทีม Wheelchair Dance นะครับที่ไปแข่งขันในรายการ Thailand Got Talent แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศคว้าเงินรางวัลกลับมากว่า สิบ ล้านบาทครับ ที่โรงเรียนศรีสังวานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยนายอำเภอสันทรายนะครับก็ร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับแสดงความยินดีกับคณะนักเรียนโรงเรียนศรีสังวานที่ได้ไปแข่งขันในรายการ Thailand Got Talent จนได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับภายในงานก็มีการแสดงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับมาแสดงให้รับชมอีกด้วยนะครับซึ่งก็มีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ทีม Wheelchair Dance นะครับก็ได้ผ่านการคัดเลือกเป็นตัวแทนของภาคเหนือซึ่งการแสดงของพวกเขานะครับก็ได้รับความประทับใจและเป็นที่ฮือฮาแก่ผู้ชมทั่วประเทศก็นับว่าเป็นครั้งแรกที่มีคนพิการนั่งรถเข็นเข้าร่วมการแข่งขันนะครับและโชว์การแสดงเต้นบีบอยอยู่บนรถเข็น รวมทั้งเด็กๆกลุ่มนี้นะครับก็ได้มอบกำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมและก็ได้พัฒนาความสามารถมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในการแสดงรอบชิงชนะเลิศนะครับก็เรียกเสียงฮือฮาและน้ำตาจากผู้ชมทั้งรายการจากผู้ชมในห้องส่งและทางบ้านนะครับกับการแสดงในทีมซอมบี้จนทำให้ทีมวีลแชร์แดนได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศและเงินรางวัลสิบล้านบาทจากรายการ Thailand Got Talent ครับ กองร้อยอาสารักษาดินแดนนะครับก็จัดโครงการธนาคารใบไม้ต้นแบบนะครับซึ่งก็มีการนำเศษใบไม้มาทำปุ๋ยหมักครับ ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนกลุ่มพลังมวลชนและเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนนักเรียนวิวัฒนพลเมืองก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการธนาคารใบไม้ต้นแบบโดยนำเศษใบไม้มาทำปุ๋ยหมักนะครับเพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับเกษตรกรโดยเป็นการนำร่องในการนำเศษวัชพืชที่เก็บมาบดนะครับแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ปุ๋ยหมักนะครับก็เป็นปุ๋ยที่ได้จากการหมักสารอินทรีย์ที่สลายตัวผุพังตามธรรมชาตินะครับโดยนำสิ่งเหล่านั้นมากองรวมกันรดน้ำให้ชื้นและปล่อยทิ้งไว้ก็จะเกิดการย่อยสลายตัวเพื่อนำไปปรับปรุงดินนะครับในการเตรียมปุ๋ยหมักนั้นอาจจะมีการใส่สารเคมีเพื่อช่วยเร่งจุลินทรีย์ในดินเป็นการเพิ่มคุณค่าด้านธาตุอาหารของปุ๋ยหมักนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นก็จะก่อให้เกิดประโยชน์และช่วยลดมลพิษได้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันหากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook slash แอล ซี เชียงใหม่และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ซีเคเบิลทีวี ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ